ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้หนึ่งพงศษัตริย์บทที่หก หัวข้อก็คือยอมรับการสร้างนะครับเป็นช่วงเวลาที่บันทึกเรื่องราวของการสร้าง พระวิหารนะครับที่ซาโลมอน ทำการสร้างเราจะมาอ่านด้วยกันนะว่าในพระธรรมบทนี้เนี่ยจะให้ข้อคิดอะไรกับเราแล้วก็เราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรครับผม อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับโอ้ตอนนี้ ใน TikTok ผมบรรลุเป้าหมายแล้ว ผมตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกคนนะครับที่ ให้ หัวใจให้ดอกกุหลาบนะครับ ก็ ขอจอเข้าใจให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ โอเค เรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับ พระธรรมหนึ่งพงกษัตริย์บทที่หนึ่งขอไปบทที่หกนะครับ ข้อที่หนึ่ง ต่อมาในปีที่สี่ร้อยแปดสิบหลังจากที่ชนอิสรา ชนอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ในปีที่สี่ที่ซาโลมอนทรงครองอิสราเอลในเดือนซิฟ ในเดือนซิฟซึ่งเป็นเดือนที่สองพระองค์ทรงเริ่มสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์พระนิเวศซึ่งพระราชาโซโลมอนทรงสร้าง สำหรับพระยาเวห์นั้นยาวยี่สิบเจ็ดเมตรกว้างเก้าเมตรและสูง สิบสามจุดห้า เมตรเฉลียงหน้าห้องโถงของพระนิเวศนั้นยาวเก้าเมตรเท่ากับด้านกว้างของพระนิเวศและลึกเข้าไปหน้าพระนิเวศ สี่จุดห้า เมตรนะครับพี่น้อง พระธรรมของพระเจ้า ได้ให้เราเห็นตัวเลขนะครับในปีที่ สี่ร้อยแปดสิบ หลังจาก ที่ออกมาจากอียิปต์นะข้อนี้ ให้ความสำคัญอย่างมากต่อการระบุช่วงเวลาที่อิสราเอลอพยพออกจากประเทศอียิปต์นะครับซาโลมอนเริ่มต้นสร้างพระวิหารของพระเจ้าประมาณปี เก้าร้อยหกสิบหก ก่อนคริสตศักราชนะครับปีนี้คำนวณจากการรวบรวมข้อมูลจากพระคัมภีร์แล้วก็บันทึกลำดับเวลาของอัสซีเรียนะครับการอพยพเกิดขึ้น สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนที่ ก่อน ปีดังกล่าวนะครับดังนั้นการอพยพจึงเกิดขึ้นในราวปีคศ ขออภัย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ก่อนคริสตศักราชนะครับนะ จุดประสงค์ของการสร้างพระวิหารของพระเจ้าก็คือเป็น เป็นที่สถิตหรือเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ด้วยของพระเจ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อ่านกันต่อนะครับข้อที่สี่ และพระองค์ทรงสร้างหน้าต่างสำหรับพระนิเวศโดยให้ข้างในกว้างและก็ข้างนอกแคบพระองค์ทรงสร้างห้องระเบียบ ขออภัยห้องระเบียงติดผนังพระนิเวศโดยรอบห้องโถงและห้องชั้นในสุด โดยห้องชั้นล่างสุดกว้าง สองจุดสอง เมตรชั้นล่าง กว้าง สองจุดเจ็ด เมตรและชั้นที่สามกว้าง สาม จุดหนึ่ง เมตร เพราะรอบด้านนอกของพระนิเวศพระองค์ทรงสร้างขอบยื่นออกมาจากผนังเพื่อคาน เพื่อคานหนุนจะไม่ได้ทะลวง เข้าไปในผนังพระนิเวศขณะ กำลังก่อสร้างพระนิเวศนั้นก็สร้างโดย สร้างด้วยศิลา ซึ่งเตรียม มาจากบ่อศิลาเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ยินเสียงค้อนหรือขวาน หรือเครื่องมือเหล็กใดๆในพระนิเวศ ขณะทำการก่อสร้างโอ้เป็นเหมือนกับว่า สกัดอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะพระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยไม่มีเสียงค้อนหรือเครื่องมืออื่นๆนะครับในบริเวณอาคารหมายความว่า หินทุกก้อนที่เอามาทำเป็นศิลาหรือก่อสร้าง พระนิพระวิหารนั้น ถูกสกัดนะแล้วก็ตกแต่ง จากเหมืองหินที่ออกไปไกลนะครับประชาชน สร้างพระวิหารแห่งการนมัสการขึ้นโดยให้เกียรติแล้วก็เคารพพระเจ้าในทุกๆด้าน พี่น้องครับ จะมีรายละเอียด เหล่านี้นะครับ ขออภัยครับรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยไม่ได้บันทึกไว้ นะเพื่อ ในรายละเอียดลึกเนี่ยไม่ได้บันทึกไว้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อในข้อที่แปดนะครับ ทางเข้าห้องชั้นกลางอยู่ด้านขวาของพระนิเวศและคนขึ้นไปยังห้องชั้นกลางทางบันไดเวียนและขึ้นจากห้องชั้นกลางไปชั้นที่สามพระองค์ทรงสร้างพระนิเวศจนเสร็จและทรงมุงพระนิเวศด้วยไม้คร่าวและกระดานไม้สนสีดาพระองค์ทรงสร้างห้องรอบพระนิเวศสูง สองจุดสอง เมตร โดยเชื่อมติดกับตัวพระนิเวศด้วยกระดานไม้สนสีดาและพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงโซโลมอนว่า เกี่ยวด้วยพระนิเวศนี้ซึ่งเจ้าสร้างอยู่ ถ้าเจ้าดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและเชื่อฟังกฎหมายของเราและรักษาบัญญัติทั้งสิ้นของเราโดยดำเนินตามเราก็จะสถาปนาถ้อยคำของเรากับเจ้าซึ่งเราพูดกับดาวิดบิดาของเจ้าและเราจะอยู่ท่ามกลางพงศ์พันธุ์อิสราเอลและจะไม่ทอดทิ้งอิสราเอลประชากรของเราเลยพี่น้องครับจุดประสงค์ของ การ สร้าง พระวิหาร พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่และจะไม่ละทิ้งพระวิหารตราบใดที่ชาวอิสราเอลทำตามเงื่อนไขข้อหนึ่ง ก็คือพวกเขาต้องเชื่อฟังบทบัญญัติของพระเจ้า เราอาจจะคิดว่านี่เป็นเงื่อนไขที่ยากนะเมื่อคำนึงถึง จำนวนบทบัญญัติที่ต้องทำตามแต่สถานการณ์ของชาวอิสราเอลก็ไม่ต่างจาก พวกเราในปัจจุบัน พวกเขาไม่ได้ถูกตัดขาดจากพระเจ้าเพียงเพราะละเมิดบัญญัติข้อเล็กๆการอภัยโทษนั้นเพียงพอสำหรับบาปทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เมื่อ คุณเมื่อเราอ่าน พงศาวดารของเราสัตว์เราก็จะเห็นว่าการละเมิดบทบัญญัติ นะเกิดจากการออกห่างจากพระเจ้าไม่ใช่ กลับกันนะครับ นะใจของบรรดากษัตริย์ละทิ้งพระเจ้าก่อนแล้วก็พวกเขาจึงไม่ได้รักษาบทบัญญัติของพระองค์ เมื่อเราปิดกั้น ถ้อยคำของพระองค์พระวจนะคำของพระองค์ไม่ได้ ใส่ใจกับพระคำของพระองค์พี่น้องครับนั่นก็คือจะเป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นไม่ได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าในพระธรรมของพระเจ้าข้อนี้ที่เราอ่านไปคือพระเจ้ากำลังบอกกับโซโลมอนว่า พระวิหารที่สร้าง อย่าง ดูดีสวยงามอย่างเลิศหรูนั้นไม่ได้การันตีว่าพระเจ้าจะอยู่ ด้วย พระเจ้าจะอยู่ในวิหารหรืออยู่ในอาคารหรืออยู่ในสถานที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่พระเจ้าอยู่กับคนที่เชื่อฟังพระองค์อยู่กับคนที่ทำตามบทบัญญัติของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์ ในเวลานั้นที่พระเจ้าตรัสกับโมอาซาโลมอนก็มีบัญญัติของพระเจ้าก็คือหนังสือห้าเล่มที่โมเสสได้บันทึกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า ถูกไหมครับ เขามีเท่านั้นแต่สำหรับเราในพันธสัญญาใหม่ในเวลานี้เรามีหกสิบหก หกสิบหกเล่ม นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บท นะ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสอง ข้อทั้งหมดนี้ที่เราจะต้องยึดถือแล้วก็ปฏิบัติตามนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังสื่อแล้วก็บอกกับเราทุกคนพระเจ้าอยู่กับเราในพระธรรมในพระธรรมของพระเจ้าสัญญาใหม่ ได้ เปิดเผยแล้วบอกกับเราว่า พระเจ้าไม่ได้อยู่ใน วัตถุสิ่งของไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็น เอ่อเหล็กจะเป็นหินจะเป็นทองคำเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ให้พระเจ้า อยู่ในสถานที่หรืออุปกรณ์หรืออะไรเหล่านั้นหรือในวัตถุเหล่านั้นพระเจ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่พระเจ้าอยู่กับใครก็ตามที่ เชื่อพระองค์วางใจในพระองค์ทำตามพระองค์ แต่พระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ใครที่ทำตามบทบัญญัติกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์พระองค์จะอยู่ด้วยกับเขา พระองค์จะสถาปนาพระองค์จะไม่ละจากเขาเลยแล้วคำถามก็คือเราสามารถที่จะทำตาม ข้อพระคำของพระเจ้าทุกข้อทุกตอน ได้หรือไม่ เนี่ยพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เอาเราจะมาอ่านกันต่อนะครับ ข้อที่สิบสี่ ซาโลมอนได้ทรงสร้างพระนิเวศสำเร็จ พระองค์ทรงกรุผนังข้างในด้วยกระดาษกระดานไม้สนสีดา ตั้งแต่พื้น พระนิเวศจนถึงไม้เพดานพระองค์ทรงกรุ ข้างในด้วยไม้และพระองค์ทรงปู ปิดพื้นพระนิเวศด้วยไม้สนสามใบ พระองค์ทรงสร้างด้านหลังของพระนิเวศด้วยกระดานไม้สนสีดา จากพื้น ถึงไม้เพดานสูงเก้าเมตรและพระองค์ทรงสร้างห้องนี้ภายในให้เป็นห้องชั้นในสุดคืออภิสุทธิสถาน ตัวพระนิเวศคือห้องโถงซึ่งอยู่ส่วนหน้า ห้องชั้นในสุดนั้นยาวสิบแปดเมตร พี่น้องครับ โซโลมอนสร้างห้องชั้นในซึ่งเป็นอภิสุทธิสถานก็คือเป็นที่ตั้ง ของหีบพันธสัญญา ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปในห้องนี้ได้นอกจากมหาปุโรหิตที่ทำหน้าที่แต่ละปีเข้าไปปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ แต่ในเวลานี้พี่น้องครับพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเราเข้าหาพระเจ้าได้ทุกเมื่อทุกเวลาทุกที่ทุกแห่งเอเมนไหมครับนะ เราอ่านกันต่อนะข้อที่สิบแปดนะครับส่วนข้างในพระนิเวศที่เป็นไม้สนสีดานั้นแกะเป็นรูปน้ำเต้าและดอกไม้บานทั้งหมดเป็นไม้สนสีดาในที่นั่นแลไม่เห็นหินเลย คือคือเหมือนโครงสร้างข้างในเนี่ยเป็นศิลาเป็นหินที่สกัดมาแต่ข้างนอกก็ปุกด้วย ไม้สนสีดา เต็มพื้นที่เลยนะครับ พระองค์ทรงจัดเตรียมห้องชั้นในสุดไว้ในพระนิเวศเพื่อจะวางหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ไว้ที่นั่น ห้องชั้นในสุดนั้นยาวเก้าเมตรกว้างเก้าเมตรและสูงเก้าเมตรพระองค์ทรงบุที่นั่นด้วยทองคำบริสุทธิ์พระองค์ทรงบุแท่นบูชาด้วยไม้สนสีดาด้วยโอ้ห้องชั้นในสุดไม่เพียงแต่บุด้วยไม้ที่สวยงามดูดีแล้วแต่บุด้วยทองคำบริสุทธิ์ด้วยพี่น้องครับทองคำบริสุทธิ์เนี่ยห้องนั้นเป็นห้องทองคำเลยและซาโลมอนทรงชุบข้างในพระนิเวศด้วยทองคำบริสุทธิ์และพระองค์ทรงขึงโซ่ทองคำ ด้านหน้าชั้นในสุดซึ่งบุด้วยทองคำและพระองค์ทรงบุพระนิเวศทั้งหลังด้วยทองคำจนพระนิเวศนั้นสำเร็จสิ้นพระองค์ทรงบุแท่นบูชาแท่นที่เป็น ห้องชั้นในที่สุดด้วยทองคำโอ้พี่น้องครับ เป็นอะไรที่ หรูหราโออาตระการตาจริงๆนะครับเรามาอ่านกันต่อนะข้อที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด ในห้องชั้นในสุดพระองค์ทรงสร้างเครูบสองรูปไว้ สอง สองรูปด้วยไม้มะกอกแต่ละตัวสูง สี่จุดห้า เมตร ปีกข้างหนึ่งของเครูบยาว สองจุดสองห้า เมตร ปีกอีกข้างหนึ่งของเครูบยาว สองจุดสองห้า เมตรจากปลายปีกข้างหนึ่งไปถึงปลายปีกอีกข้างหนึ่งยาว สี่จุดห้า เมตร เครูบ อีกรูปหนึ่งก็วัดได้ สี่จุดห้า เมตร ด้วยเครูบทั้งสองมีขนาดเท่ากันและรูป อย่างเดียวกันความสูงของเครูบเครูบก็คือทูตสวรรค์ที่มีปีกนะ หนึ่งเป็น สี่จุดห้า เมตรและเครูบอีกรูปหนึ่งก็เหมือนกันพระองค์ทรงวางเครูบไว้ในส่วนชั้นในที่สุดของพระนิเวศปีกของเครูบนั้นกางออกเพื่อให้ปีกหนึ่งจด ผนังข้างหนึ่งและปีกของเครูบอีก รูปหนึ่งจดผนังอีกข้างหนึ่งส่วนปีกข้างอื่นก็มาจดกันตรงกลางพระนิเวศและพระองค์ทรงเครูบ ขออภัยทรงบุเครูบด้วยทองคำ พระองค์ทรงสลักผนังของพระนิเวศนั้นโดยรอบด้วยรูปแกะสลักเป็นรูปเครูปต้นอินทผลัม และดอกไม้บานทั้งห้องข้างในและห้องข้างนอก พื้นของพระนิเวศนั้นพระองค์ทรงบุด้วยทองคำทั้งข้างในและข้างนอกสำหรับทางเข้าสู่ห้องชั้นในสุดพระองค์ทรงทำบานประตูคู่ด้วยไม้มะกอกกรอง กรอบประตูเป็นรูปห้าเหลี่ยมบานประตูทั้งคู่ทรงทำด้วยไม้มะกอกแกะสลักเป็นรูปเครูป อินทผลัมขออภัยต้นอินทผลัมและดอกไม้บานทรงบุบานประตูด้วยทองคำ ทรงแผ่ทองคำหุ้มเครูปและหุ้มต้นอินทผลัม พระองค์ทรงทำวงกบประตูทางเข้าห้องโถงด้วยไม้มะกอกเป็นรูปสี่เหลี่ยม และทรงทำประตูสองประตูด้วยไม้สนสามใบบานประตูของขออภัยบานประตูสองบานของ ประตูหนึ่งพับหากันได้และอีกสองบานของอีกประตูหนึ่งก็พับได้เช่นกันพระองค์ทรงแกะสลักเครูปต้นอินทผลัมและดอกไม้บานบนบานประตูนั้นและทรงบุด้วยทองคำสม่ำเสมอกัน บนงานแกะสลักนั้นพระองค์ทรงสร้างลานชั้นในด้วย กำแพงหินสกัดสามชั้นและด้วยไม้สนสีดาหนึ่งชั้น ในปีที่สี่เดือนซิปพระนิเวศของพระยาเวห์ก็ถูกวางรากฐานและในปี ที่สิบเอ็ด ในเดือนบลูซึ่งเป็นเดือนที่แปดพระนิเวศก็ สำเร็จหมดทุกส่วน ตามที่กำหนดไว้ทุกอย่างพระองค์ทรงสร้างพระนิเวศนั้นเจ็ดปี นะครับนี่คือพระธรรม หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่หกนะครับ ซาโลมอนได้ ออกแบบหรือได้วาดภาพของการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าเหมือนพระราชวังของพระเจ้ามากกว่าที่จะเป็นสถานที่นมัสการนะครับ และเมื่อพระวิหารเป็นที่ประทับของพระเจ้าก็ควรจะหรูหรางดงามข้างในมีขนาดเล็กแล้วก็ เพราะ ผู้ที่มานมัสการพระเจ้าผู้ที่เข้ามาในพิธีส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ในบริเวณ เฉลียงหรือในพื้นที่รอบนอกของ พระวิหารเป็นส่วนใหญ่นะครับ การสร้าง พระวิหารของพระเจ้าหรือพระนิเวศของพระเจ้าเป็น เป็นสัญลักษณ์ เป็นที่วางหีบพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วก็เป็นสัญลักษณ์การสถิตและก็พระลักษณะของพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์ พระวิหารสื่อความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงปรารถนาจะอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์เอเมนไหมครับ พระวิหารเป็นสัญลักษณ์ที่มองเห็นได้แล้วเป็นหลักประกันแห่งพันธสัญญาของพระองค์ต่อประชาชนและถูกสร้างขึ้นเพื่อพระนามของพระเจ้า จะประทับอยู่ที่นั่น พระนามของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าทรงปรารถนาให้อิสราเอลรู้จักและก็นมัสการพระองค์ในฐานะ องค์ผู้บริสุทธิ์ และผู้ชำระประชากรของพระองค์ให้บริสุทธิ์ เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้า ถึงการสร้างวิหารพี่น้องครับ ถ้าเรา มา ดูในพันธสัญญาใหม่ในพระคำของพระเจ้าในเวลานี้เราไม่มีพระวิหารของพระเจ้าที่เป็นแบบนี้ถูกไหมครับนะเรา เราถูกสร้าง ให้เป็นประชากรที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นประชากรที่ อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ ในพระในพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่าเราทุกคนเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าไม่ได้อยู่ใน อาคารสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งแต่พระเจ้าอยู่กับทุกคนที่เชื่อที่ให้พระองค์เข้ามาครอบครองให้พระองค์เข้ามาอยู่ในบัลลังก์ชีวิตของเขาครอบครองบัลลังก์ชีวิตของเขา เอเมนไหมครับ นะพระเจ้าไม่ได้อยู่ในสถานที่ถึงที่ใดไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเอเมนนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็มา ประยุกต์หรือเอามา ดูว่าพระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็ให้ข้อคิดอะไรกับเราในการอ่านพระธรรมของพระเจ้า ในวันนี้ผมให้หัวข้อว่า ยอมรับการสร้าง เราเองจะเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รับการสร้างเป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์เอเมนไหมครับพระองค์จะสร้างเรายิ่งกว่า วิหาร ที่โซโลโมนสร้างซึ่งบุด้วยทองคำนะเป็นวิหารที่สร้างอย่างโอ่อ่าตระการตา สำหรับประชากรของพระองค์ก็จะถูกสร้าง ยิ่งกว่านั้นอีก พระองค์สถิตอยู่ด้วยกับเราและชีวิตของเราที่ยอมรับการสร้างก็คือยอมรับเอาพระคำของพระองค์เหมือนอย่างที่เราอ่านทุกวันนี้แหละพี่น้องครับ ก็คือเอาพระคำของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเมื่อเราเอาพระคำของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติชีวิตของเราก็จะถูกสร้าง ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละขั้นทีละตอนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในที่สุดชีวิตของเราก็เป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราไปที่ไหนพี่น้องครับพระองค์ก็อยู่ด้วยกับเราพระองค์ก็นำเราชีวิตของเราก็จะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่ง เอเมนไหมครับพระองค์อยู่ด้วยกับเราพระองค์นำเราพระองค์ประทานสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณพระองค์ทรงให้เราเลือกให้เราตัดสินใจและพระองค์ทรงปกป้องเราพระองค์ทรงให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรที่ไม่ถูกต้องพระองค์อยู่ด้วยกับเราเสมอนี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ด้วยกับเราซึ่งเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเอเมนไหมครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า วันนี้คุณรับการสร้างอย่างไร วันนี้เรารับการสร้างอย่างไรบ้าง พระเจ้าสร้างเราผ่านพระคำของพระองค์แล้วก็สถานการณ์ต่างๆเมื่อพระเจ้าให้เราเผชิญผมก็นึกภาพเอานะครับ หินศิลาที่ สกัดออกมาจากเหมืองหินเอามาสร้างพระนิเวศของพระเจ้าแต่ละก้อน มัน ไม่ได้รูปทรงตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่ามันก็ต้องยอมให้ถูกสกัดถูกตัดออกไปถูกแต่งเข้ามาเพื่อที่จะให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการแล้วก็เอาไปวางไว้ อย่างเหมาะสมถูกที่ ถูกไหมครับชีวิตของเราที่รับการสร้างในวันนี้เราก็ถูกสถานการณ์ต่างๆนะคำพูดคำสอนเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราสิ่งเหล่านั้นถ้อยคำเหล่านั้นคำสอนเหล่านั้นเนี่ยเป็น สิ่งที่พระเจ้าใช้เพื่อสกัดชีวิตของเราเอเมนไหมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้พี่น้องครับ ผมว่าถ้าก้อนหินมีความรู้สึกเขามันก็คงจะเจ็บปวดนะเพราะว่าต้องตัดทิ้งต้องแต่งต้องเอาไอ้ที่ไม่เอาไม่เหมาะสมนี่ออกไปชีวิตของเราก็ถูกสกัดถูกตัดทิ้งออกไปด้วยเช่นเดียวกันสถานการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเป็น เครื่องมือที่พระเจ้าสกัดใช้สกัดชีวิตของเรา ให้ได้รูปทรงตามที่พระเจ้าต้องการเอเมนไหมครับ ถามว่าในเวลานี้เรารับการสร้างอย่างไร แต่เมื่อพระเจ้าให้สถานการณ์ให้ คำสอนหรือให้พระคำของพระเจ้าเราบอกว่าโอ้เราไม่เอา เราไม่เอาพระคำข้อนี้พระคำข้อนี้โอ้เป็นพระคำที่บอกว่าเราจะอวยพรเจ้าเราจะประทานความสำเร็จให้กับเจ้าโอ้เราเอาเลยแต่พระคำของพระเจ้าบางข้อบางตอนบอกว่ารักศัตรูของเรานะยกโทษให้อภัยเนี่ยโอ้เราไม่เอานะพระเจ้าให้ข้อความที่บอกว่า เราจะต้อง อ่า ประกาศนะเป็นพยานนะเราจะต้องเอาเรื่องของพระเยซูไปเล่าไปโอ้เราไม่เอาพี่น้องครับก็เท่ากับว่าเราเป็นศิลาหรือก้อนหินที่ไม่ยอมรับการสกัดหรือการตกแต่งให้ใช้กันได้ถูกไหมครับฉะนั้นพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านแล้วก็เอามา ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้อง ยอมที่จะให้พระคำของพระองค์เนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเราทุกประการฉะนั้นคำถาม ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรารับการสร้างอย่างไรบ้างในเวลานี้ ชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นที่มาเชื่อในพระเยซูจนถึงเวลานี้เรารับการสร้างอย่างต่อเนื่องอย่างไรบ้าง ผ่านทางสถานการณ์ผ่านทางเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านทางพระคำของพระองค์ผ่านทางการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรารับคำสั่งไหม เราดื้อดึงต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่าเราปฏิเสธ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่นำเราหรือเปล่าพี่น้องครับนี่คือคำถามจริงก็มีเยอะนะครับเราจะรับการสร้างให้ดีขึ้นได้อย่างไรผมผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนต้องการชีวิตที่ดีขึ้นถูกไหมครับต้องการชีวิตที่เป็น อ่าเป็นชีวิตที่ใช้กันได้เป็นชีวิตที่มีคุณภาพเป็นชีวิตที่ทำอะไรก็ บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จ นะครับทำอะไรก็มีประสิทธิผล ถูกไหมครับแล้วเราจะรับการสร้างให้ดีขึ้นทุกๆวันได้อย่างไร เราเราก็เอามาเอาพระคำของพระเจ้ามาอ่านแล้วก็เอามาคิดใคร่ครวญแล้วก็เอาไปทำตามทีละเรื่องทีละ อย่างทุกทุกวันแบบนี้นะครับลงไปในภาคปฏิบัติจริงๆ พี่น้องครับเราจะรู้ว่าพระคำของพระเจ้าที่บอกว่ายกโทษให้ภัยแล้วก็ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ ความจริงจะทำให้เราเป็นไทยเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับเรายอมยอมรับความจริงเรายกโทษไปชีวิตที่เป็นแบบนี้พี่น้องครับเราก็จะถูกสร้างให้ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวัน เอเมนนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้รับการสร้างรับการสอนได้อย่างไรพี่น้องครับผู้คนจำนวนมากต้องการชีวิตที่ดีขึ้นแต่ไม่ยอมรับการสร้างไม่ยอมรับการสอน บอกก็ไม่ฟังพูดก็ไม่เชื่อ ให้ทำตามก็ไม่ทำตามพี่น้องครับแล้วเราจะ สอนหรือเราจะเตือนหรือเราจะหนุนใจเขาให้รับการสร้างรับการสอนยังไง เป็นเรื่องที่ยากแต่สิ่งที่เราทำได้คือชีวิตของเราในเวลานี้ที่เราสามารถที่จะ ตัดสินใจที่จะรับการสร้างหรือปฏิเสธการสร้างด้วยชีวิตของเราเราก็ทำได้ เมื่อชีวิตของเราที่ยอมรับการสร้างทุกๆวัน ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกวันชีวิตก้าวหน้าในทางของพระเจ้าทุกๆวันชีวิตที่เป็นแบบนี้จะทำให้คนรอบข้างหลายคนเนี่ยมองชีวิตของเราเมื่อชีวิตของเราเห็น การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่ทำให้คนรอบข้าง ได้เห็นถึงการเกิดผลชีวิตที่มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีชีวิตที่ยิ้มแย้มแจ่มใสชีวิตที่มีความรักของพระเยซูมีความอดทนมีความสุภาพอ่อนน้อมชีวิตที่ เปิดเผย ลักษณะของพระเยซูออกไปให้คนรอบข้างได้เห็นชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างหลายหลายคนจะเปิดใจฟังเรื่องราว นะของพระเจ้าเมื่อเราบอกกับคนรอบข้างว่าพระเยซูช่วยเราพระเยซูเปลี่ยนแปลงเราพระเยซูสร้างเราพระเยซูทำให้เราดีขึ้นเมื่อวันหนึ่งเขาเปิดใจมา ฟังเรื่องราวของพระองค์ เขารับเอาพระองค์เข้ามาในชีวิตพี่น้องครับชีวิตของของเขาก็จะรับการสอนรับการสร้างเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้ด้วยกันนะอธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดและก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังและกระทำตาม แค่แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่รับการสร้างรับการสอนให้เป็นไปอย่างที่พระองค์ประสงค์และที่เราจะเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่สง่างามพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระวิพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แชร์พระพรด้วยการ แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป